ถ้าผู้ใดสามารถเข้าเข้าสู่กระแสของพระนิพพานได้ กระแสของพระนิพพานนี้ก็จะพา ให้ไปสู่พระนิพพานตามลำดับ แล้วก็ไปถึงพระนิพพานในที่สุด เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็พาพัดผ่านจังหวัดต่างๆ พัดผ่านมาจากทางเหนือ ลงมาสู่ทางภาคกลาง ลงมาสู่กรุงเทพมหานคร แล้วในที่สุดก็ออกไปสู่ทะเลตามลำดับต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระแส ของพระนิพพาน ผู้ที่เข้ากระแสได้นี้ก็เรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้ ถ้ายังจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ไม่เกินเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก ถ้ายังไม่สามารถที่จะบรรลุถึงพระนิพพานได้ ในจำนวน ภพชาติที่ ที่มีอยู่ ก็จะแต่ก็จะสามารถบรรลุได้ภายในไม่เกินเจ็ดภพชาติเป็นอย่างมาก ถ้าได้ขั้นที่สองนี้ ก็จะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพียงอีกชาติเดียว ถ้าได้ขั้นที่สามนี้ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ไปเกิดเป็นพรหม แล้วก็ไป บรรลุถึงพระนิพพาน ได้โดยที่ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป นี่คือสำหรับผู้ที่ได้เข้าสู่กระแส ถ้ายังไม่สามารถที่จะ เข้าถึงพระนิพพานได้ในภพนี้ชาตินี้ เพราะว่าอาจจะเกิดมีเรื่องของกรรมวิบากกรรมเก่ามา ทำให้ เกิดการสะดุดเกิดการยุติการปฏิบัติ เช่นอาจจะ ตายไปก่อน เคยมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือมีอุบัติภัยอะไรต่างๆเกิดขึ้น แต่ถ้าได้เป็นพระโสดาบันแล้วนี้ สามารถไปต่อได้ด้วยตนเอง คราวหน้าพอมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะดำเนินปฏิบัติ เจริญปัญญาเพื่อชำระความอยากที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจ ให้หมดสิ้นไปตามลำดับได้